เสียงสั่งจิต คำพูดอันทรงพลัง สั่งจิต ยี่สิบเอ็ด วัน ชีวิตดึงดูดสิ่งที่ดี สำเร็จมากขึ้น ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฉันเป็นคนโชคดี เป็นที่รัก และเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ได้รับคำชื่นชม ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ได้รับการยอมรับ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ ฉันเป็นคนโชคดี มีพ่อแม่ที่รักและสนับสนุนฉัน ฉันเป็นคนโชคดี มีคนรักที่ซื่อสัตย์และให้กำลังใจฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ชีวิตเต็มไปด้วยความรักที่ดีและซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับดีลธุรกิจขนาดใหญ่ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันดูดีมีเสน่ห์ ใครเห็นก็หลงรัก วาจาของฉันเป็นวาจาประกาศสิทธิ์ ปิดการขายทุกครั้ง ทุกการเคลื่อนไหวของฉัน บ่งบอกถึงความมั่นใจ ฉันมีแขนขาที่แข็งแรงและมั่นคง ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุดๆ ฉันมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์ ออร่ามหาเศรษฐีรับทรัพย์ ฉันพูดอะไรคนก็เชื่อ คนก็รัก ฉันได้รับการยอมรับและได้รับการศรัทธา ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทั่วโลก ฉันใช้ชีวิตด้วยพลังงานสูงทุกวัน ผู้คนจะรับรู้ได้เพียงแค่เขาได้ยินเสียงฉัน เห็นหน้าฉัน ผู้คนจะรับรู้ได้จากการเคลื่อนไหวของฉัน การแสดงออกของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี เป็นที่รัก และเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ได้รับคำชื่นชม ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ได้รับการยอมรับ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ ฉันเป็นคนโชคดี มีพ่อแม่ที่รักและสนับสนุนฉัน ฉันเป็นคนโชคดี มีคนรักที่ซื่อสัตย์และให้กำลังใจฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ชีวิตเต็มไปด้วยความรักที่ดีและซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับดีลธุรกิจขนาดใหญ่ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันดูดีมีเสน่ห์ ใครเห็นก็หลงรัก วาจาของฉันเป็นวาจาประกาศสิทธิ์ ปิดการขายทุกครั้ง ทุกการเคลื่อนไหวของฉัน บ่งบอกถึงความมั่นใจ ฉันมีแขนขาที่แข็งแรงและมั่นคง ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุดๆ ฉันมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์ ออร่ามหาเศรษฐีรับทรัพย์ ฉันพูดอะไรคนก็เชื่อ คนก็รัก ฉันได้รับการยอมรับและได้รับการศรัทธา ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทั่วโลก ฉันใช้ชีวิตด้วยพลังงานสูงทุกวัน ผู้คนจะรับรู้ได้เพียงแค่เขาได้ยินเสียงฉัน เห็นหน้าฉัน ผู้คนจะรับรู้ได้จากการเคลื่อนไหวของฉัน การแสดงออกของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี เป็นที่รัก และเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ได้รับคำชื่นชม ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ได้รับการยอมรับ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ ฉันเป็นคนโชคดี มีพ่อแม่ที่รักและสนับสนุนฉัน ฉันเป็นคนโชคดี มีคนรักที่ซื่อสัตย์และให้กำลังใจฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ชีวิตเต็มไปด้วยความรักที่ดีและซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับดีลธุรกิจขนาดใหญ่ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันดูดีมีเสน่ห์ ใครเห็นก็หลงรัก วาจาของฉันเป็นวาจาประกาศสิทธิ์ปิดการขายทุกครั้ง ทุกการเคลื่อนไหวของฉันบ่งบอกถึงความมั่นใจ ฉันมีแขนขาที่แข็งแรงและมั่นคง ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุดๆ ฉันมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์ ออร่ามหาเศรษฐีรับทรัพย์ ฉันพูดอะไรคนก็เชื่อ คนก็รัก ฉันได้รับการยอมรับและได้รับการศรัทธา ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทั่วโลก ฉันใช้ชีวิตด้วยพลังงานสูงทุกวัน ผู้คนจะรับรู้ได้เพียงแค่เขาได้ยินเสียงฉัน เห็นหน้าฉัน ผู้คนจะรับรู้ได้จากการเคลื่อนไหวของฉัน การแสดงออกของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี เป็นที่รัก และเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ได้รับคำชื่นชม ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ได้รับการยอมรับ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ ฉันเป็นคนโชคดี มีพ่อแม่ที่รักและสนับสนุนฉัน ฉันเป็นคนโชคดี มีคนรักที่ซื่อสัตย์และให้กำลังใจฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ชีวิตเต็มไปด้วยความรักที่ดีและซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับดีลธุรกิจขนาดใหญ่ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันดูดีมีเสน่ห์ ใครเห็นก็หลงรัก วาจาของฉันเป็นวาจาประกาศสิทธิ์ ปิดการขายทุกครั้ง ทุกการเคลื่อนไหวของฉัน บ่งบอกถึงความมั่นใจ ฉันมีแขนขาที่แข็งแรงและมั่นคง ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุดๆ ฉันมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์ ออร่ามหาเศรษฐีรับทรัพย์ ฉันพูดอะไรคนก็เชื่อ คนก็รัก ฉันได้รับการยอมรับและได้รับการศรัทธา ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทั่วโลก ฉันใช้ชีวิตด้วยพลังงานสูงทุกวัน ผู้คนจะรับรู้ได้เพียงแค่เขาได้ยินเสียงฉัน เห็นหน้าฉัน ผู้คนจะรับรู้ได้จากการเคลื่อนไหวของฉัน การแสดงออกของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี เป็นที่รัก และเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ได้รับคำชื่นชม ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ได้รับการยอมรับ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ ฉันเป็นคนโชคดี มีพ่อแม่ที่รักและสนับสนุนฉัน ฉันเป็นคนโชคดี มีคนรักที่ซื่อสัตย์และให้กำลังใจฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ชีวิตเต็มไปด้วยความรักที่ดีและซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับดีลธุรกิจขนาดใหญ่ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันดูดีมีเสน่ห์ ใครเห็นก็หลงรัก วาจาของฉันเป็นวาจาประกาศสิทธิ์ ปิดการขายทุกครั้ง ทุกการเคลื่อนไหวของฉัน บ่งบอกถึงความมั่นใจ ฉันมีแขนขาที่แข็งแรงและมั่นคง ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุดๆ ฉันมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์ ออร่ามหาเศรษฐีรับทรัพย์ ฉันพูดอะไรคนก็เชื่อ คนก็รัก ฉันได้รับการยอมรับและได้รับการศรัทธา ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทั่วโลก ฉันใช้ชีวิตด้วยพลังงานสูงทุกวัน ผู้คนจะรับรู้ได้เพียงแค่เขาได้ยินเสียงฉัน เห็นหน้าฉัน ผู้คนจะรับรู้ได้จากการเคลื่อนไหวของฉัน การแสดงออกของฉัน ฉันเป็นคนโชคดี เป็นที่รัก และเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ได้รับคำชื่นชม ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ได้รับการยอมรับ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความสุข ความสงบ ฉันเป็นคนโชคดี มีพ่อแม่ที่รักและสนับสนุนฉัน ฉันเป็นคนโชคดี มีคนรักที่ซื่อสัตย์และให้กำลังใจฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ชีวิตเต็มไปด้วยความรักที่ดีและซื่อสัตย์ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับดีลธุรกิจขนาดใหญ่ ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็สำเร็จ ฉันดูดีมีเสน่ห์ ใครเห็นก็หลงรัก วาจาของฉันเป็นวาจาประกาศสิทธิ์ ปิดการขายทุกครั้ง ทุกการเคลื่อนไหวของฉัน บ่งบอกถึงความมั่นใจ ฉันมีแขนขาที่แข็งแรงและมั่นคง ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุดๆ ฉันมีใบหน้าที่อ่อนเยาว์ ออร่ามหาเศรษฐีรับทรัพย์ ฉันพูดอะไรคนก็เชื่อ คนก็รัก ฉันได้รับการยอมรับและได้รับการศรัทธา ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทั่วโลก ฉันใช้ชีวิตด้วยพลังงานสูงทุกวัน ผู้คนจะรับรู้ได้เพียงแค่เขาได้ยินเสียงฉัน เห็นหน้าฉัน ผู้คนจะรับรู้ได้จากการเคลื่อนไหวของฉัน การแสดงออกของฉัน